คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบล่างตลอดชีพ สูตรที่สามนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะ เป็นสูตรตลอดชีพนะครับ สถิติให้ให้เห็นตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ลองดูครับ ดับสิบล่างตลอดชีพสูตรที่สองอ่าสูตรที่สามไม่ใช่สูตรที่สอง โดยสูตรอ่ะเราให้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณยังไงนะครับ เรามาดูสถิติร่วมกันนะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักหน่วยหลังครั้งที่สอง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่สิบสองให้ดับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สองไม่พบในหลักสิบล่าง เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสอง สิบหกมีนาคมหกสองครับคำนวณเลขดับได้เลขสอง สอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหนึ่งสิงหาคมหกสอง หนึ่งสิงหาคมหกสอง คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสองอ่ะสักครู่นะครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเลขสองเลขสองนะ เลขสองเรามาดูครับเลขสอง สองนั้นไม่พบใน หลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสอง สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดนั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามนั้นไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามนั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับเรามาดูนะเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในสิบล่างครับ หนึ่งกันสิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล่างครับ สิบหนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หก ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ อ่าเดี๋ยวก่อนสิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดนะเลขแปดเรามาดูนะเลขแปดก่อนนะเลขแปด แปดเรามาดูแปดแปดแปดดูแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้านั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะเรามาดูครับเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า เลขห้าเรามาดูนะเลขห้า ห้านั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปดเลขแปดครับเรามาดูหน้าเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก เลขหกครับเรามาดูหน้าเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก เลขหกนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม เลขสามนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่เลขสี่นะเรามาดูครับเลขสี่ เลขสี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดครับ เจ็ดนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยเก้า เป็นยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวก แปดเป็นยี่สิบ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์คงที่เป็นยี่สิบสองใส่สอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง นะครับหนึ่ง หนึ่งนั้นไม่พบในหลักสิบล่างเห็นไหม สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับสิบหก สิบ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับเลขหนึ่งไม่พบในหลักสิบล่าง ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับ เลขหนึ่งไม่พบในหลักสิบล่าง ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด สอง บวกเจ็ดเป็นเก้า เก้า บวกห้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใส่สี่เป็นสิบห้าอ่าเป็นสิบสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์คงที่ก็เป็น สี่ไปไหนเนี่ยพอจะเติมสี่กันนะ สิบ อ่า สิบสี่บวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบสี่ระดับเลขสี่ครับในหลักสิบล่างนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณเลขดับได้เลขสี่ หนึ่งธันวาคมครับหกสี่ออกศูนย์สามสอง ศูนย์สามสองเจ็ดหก นะครับสิบหกพฤศจิกายนคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สิบหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสองนะครับ ดับหลักสิบล่างเลขสี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ นะครับถูกต้องนะ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตัวล่างออกแปดสอง นะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นอ่าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับเอาผลรวมก่อนนะครับเป็นสิบ เป็นสิบนะสิบ สิบบวกศูนย์คงที่ก็เป็นสิบใส่ศูนย์ได้ดับเลขศูนย์ครับ ในหลักสิบล่างนะครับ เห็นนะครับสถิติตั้งแต่ปีหกสองนะ เออนะครับ เพื่อที่จะหาสิบหกธันวาคมครับเรามาดูกัน capture ครับ อันนี้เป็นสูตรของ ดับสิบล่างตลอดชีพสูตรที่สามนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขกันได้นะครับ จะได้ไม่ตกข้อมูลข่าวสารต่างๆทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ที่ผมนำเสนอนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ